วันนี้ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ก็ให้ไพ่แนะนำคุณนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่คุณพบคลิปนี้ นี่คือดวงของคุณค่ะ เป็นพลังงานรวมนะคะ อาจจะเป็นดวงของคุณบางไพ่บางการ์ดนะคะ ส่วนบางการ์ดอาจจะไม่ใช่นะคะ ก็ฟังเพื่อความบันเทิง ฟังเพื่อเป็น guideline หากต้องการดูดวงส่วนตัวเป็นดวงของคุณโดยเฉพาะให้ทักเข้ามาในกล่องข้อความนะคะ ก็ฉันรับดูดวงด้วยนะคะ ผ่านแชทหรือโทร สามสิบ นาทีนะคะ เรามาสับไพ่กันเลยค่ะ ว่าวันนี้ไพ่ใบแรกนี้นะคะ เป็นไพ่ครอบครัวนะคะ ไพ่ครอบครัวเนี้ยนางฟ้ากำลังช่วยให้คุณหายจากความเจ็บปวด ที่เกี่ยวข้องกับพ่อแม่ของคุณ คุณอาจกำลังทำเป้าหมายสำคัญที่พ่อแม่ของคุณไม่เข้าใจนะคะ บางคนอาจแยกตัวไปมีครอบครัวแล้ว ซึ่งเป้าหมายอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาลก็คือครอบครัว อ่า ก็ให้คุณทำเป้าหมายสำคัญนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อคุณทำเป้าหมายสำคัญนี้ให้ครอบครัวของคุณไม่แตกแยก พ่อแม่ของคุณก็มีความสุขเพิ่มมากขึ้นค่ะ โอเค ไพ่ใบที่สองนะคะ เป็นไพ่เปลวไฟคู่ บางคนนะคะกำลังคนโสดกำลังพบคู่ที่ใช่ เป็นคู่รักทางจิตวิญญาณ ใครทำธุรกิจอะไรก็ตาม จะพบคู่ค้าที่ใช่กัลยาณมิตรที่ใช่ ที่มีจิตวิญญาณเดียวกัน คุยกันรู้เรื่อง ใครที่แต่งงานแล้วคุยกันไม่เข้าใจ ก็จะปรับจูนกัน เป็นคู่รักทางจิตวิญญาณ หากไม่ใช่คู่กัน ก็จะจากกันด้วยดีนะคะให้คุณยอมรับนะคะ หากไม่ใช่คู่กันเนี่ยให้ยอมรับ แล้วสิ่งดีๆ คนที่ใช่ก็จะเข้ามานะคะ ส่วนคนที่มีคนคนโสดเนี่ยจะพบคู่ที่ใช่กัลยาณมิตรที่ใช่ทำการค้าอะไรเนี่ย ก็จะยอมรับกันและกัน ยอมรับในจุดอ่อนจุดแข็งของกันและกันได้ เนี่ยหมายความว่าเปลวไฟคู่คู่รักทางจิตวิญญาณ ไม่ใช่คู่รักทางจิตวิญญาณไม่ใช่เฉพาะแค่คู่รักนะคะ จะเป็นแบบกัลยาณมิตรที่ใช่ด้วยนะคะอ่าคุณกำลังได้พบคนคนนี้นะคะ ซึ่งเขากำลังเดินทางมา ช่วยด้านธุรกิจของคุณอ่าแล้วก็ เป็นคู่ที่เข้ามาเสริมกำลังทำเป้าหมาย ภารกิจ ภารกิจพันธกิจ ร่วมกันให้สำเร็จนะคะ อาจจะเป็นเป้าหมายจักรวาลมอบหมายให้กับคุณนะคะ แล้วคุณอาจจะเจออุปสรรคแล้วไม่มีใครเสริมกำลัง จักรวาลกำลังส่งคนคนนี้มาให้นะคะ สังเกตให้ดีนะคะ คนคนนี้จะมีความคล้ายคลึงในด้านความคิด ความรู้สึกนึกคิด จะคล้ายๆคลึงกับคุณ แม้กระทั่งเป้าหมายจะคล้ายกันมาก ให้สังเกตดีๆนะคะ ต่อมาใบที่จักระนะคะ ใบที่สาม ไพ่จักระ ไพ่จักระหัวใจ คำตอบที่คุณค้นหาแสวงหาอยู่ในใจคุณแล้ว ให้คุณเปิดใจให้กว้าง เพื่อเปิดโอกาสสิ่งดี และรับความรักที่ใช่ ได้รับงานที่ใช่ การเงินที่ใช่ รวมทั้งความรักด้วยนะคะ เปิดใจรับสิ่งเหล่านี้ที่กำลังมาหาคุณค่ะ จักรวาลกำลังมอบให้นะคะ เปิดใจรับนะคะ บางคนมาจักรวาลมอบให้แล้วปิดไม่อนุญาตตนก็มีนะ ต้องสังเกตให้ดีนะคะ ถ้ารู้สึกมีความสุขกับสิ่งใดนั่นแหละ ตามกลิ่นนั้นไปเลย ใบนี้นะคะ ในระหว่างที่คุณรอคอยความปรารถนาอะไรอยู่ คุณได้ทำมาสักพักหนึ่งแล้ว หรือคุณปรารถนาสิ่งใดก็ตาม ให้คุณทำหน้าที่นั้นต่อไปด้วยความสุขเลย ทำด้วยความสุข ทำด้วยความสุขด้วยการร้องเพลงแบบคลาสสิกเบาๆ เต้นรำเพื่อเพิ่มพลังมหัศจรรย์แห่งดนตรีคลาสสิกนะ เลือกดนตรีคลาสสิกไว้นะคะ อย่าเลือกดนตรีเศร้าๆ เพราะว่ามันจะไม่ได้สร้างพลังงานดี ถ้าเป็นดนตรีแนวคลาสสิกจะเป็นจะเป็นการเสริมสร้างพลังงานดีให้กับพลังใจของคุณ หรือเดินออกกำลังกายก็ได้นะคะ เป็นการทำสมาธิ สิ่งเหล่านี้ดนตรีเต้นรำเนี่ยทำเพื่อรักษาพลังงานด้านบวกไว้ให้หัวใจคุณเนี่ยไม่สูญเสียพลังงานด้านบวกไป แล้วสิ่งที่คุณรอจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์แบบไม่คาดฝันเลย ใบสุดท้ายนะคะ ให้คุณเขียนความวิตกกังวล หรือความกลัวใส่กระดาษ เอ สี่ แล้วเก็บไว้ในกล่องไปรษณีย์หรือกล่องใดที่พิเศษที่คุณมองไม่เห็น เขียนเอาไว้นะคะ แล้วปล่อยวาง เพราะว่าเมื่อคุณเมื่อคุณเขียนเขียนความกังวลความกลัวนั้นไปแล้ว จะช่วยให้คุณเนี่ยลืมความกังวลนั้นได้ เมื่อคุณลืมความกังวลไม่มีความกลัวแล้ว พระเจ้าหรือพระผู้สร้างจะทำงานช่วยให้คุณสมหวังดังปรารถนาค่ะ ใครรับพลังงานนี้นะคะ กดไลค์หรือกดถูกใจ คอมเมนต์ เพื่อช่วยเปิดการมองเห็น ให้จักรวาลรับรู้ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้คุณพลาดดวงดีๆนี้ถัดไปค่ะ ขอบคุณนะคะที่กดติดตาม